สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับผมพามาพบกับแบบบ้านโมเดิร์นเช่นเคยนะครับผมเนาะแบบบ้านหลังนี้มีชื่อว่าแบบบ้านเจริญชัยนะครับผมเนาะเสนอราคาแบบแปลนอยู่ที่ 3,500 บาทนะครับผมเนาะแบบบ้านเจริญชัยนะครับเป็นเสาสำเร็จนะครับ ส่วนพี่ๆท่านไหนที่ต้องการเป็นเสาหล่อกับที่นะครับก็สามารถแจ้งผมได้นะครับผมเนาะแบบบ้านหลังนี้มีชื่อว่าแบบบ้านเจริญชัยพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 77 ตารางเมตรนะครับผมเนาะ เสาต้นนี้ถึงเสาต้นนี้นะครับอยู่ที่ 7 เมตร แล้วก็เสาด้านหน้านะครับเสาต้นนี้จนถึงเสาด้านหลังนะครับอยู่ที่ 11 เมตรนะครับพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 77 ตารางเมตรนะครับผมเนาะตรงนี้นะ นี่เป็นประตูทางลงหลังบ้านนะครับ บันไดทางขึ้นหลังบ้านหน้าบ้านนะครับ อันนี้เป็นหน้าบ้านนะครับผมเนาะแบบบ้านหลังนี้เป็นหลังคาโมเดิร์น3 สเต็ปนะครับผมเนาะเป็นแบบบ้านหลังที่ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับผมเนาะเดี๋ยวผมหมุนซ้ายหมุนขวาให้พี่ FC นั้นได้รับชมนะครับว่าเป็นแบบไหนกันบ้างนะครับผมเนาะซ้ายขวาหน้าหลังนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูแปลนภายในนะครับ ผมเปิดหลังคาออกเนาะพี่ FC นั้นจะได้ดูไปพร้อมๆกันนะครับผมเนาะ แบบบ้านหลังนี้นะครับมี 2 ห้องนอนนะครับ1ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องโถงแล้วก็1ระเบียงนะครับเดี๋ยวผมจะไล่เรียงไปตั้งแต่หน้าบันไดนะครับระเบียงเลยเนาะนะครับผม ฐานบ้านหลังนี้นะครับแบบบ้านเจริญชัยนะสูงอยู่ที่50 เซนนะครับผมบันได3ขั้นนะครับเนาะ ตรงนี้นะครับ เดินขึ้นมานะครับเสาต้นนี้ถึงเสาต้นนี้นะครับอยู่ที่7 เมตร แล้วก็เสาต้นนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับอยู่ที่2 เมตรนะครับผมเนาะ ระเบียงนะครับอยู่ที่2 เมตรคูณ7 เมตรนะครับผมเนาะตรงนี้เป็น ประตูเข้าหน้าบ้านนะครับเป็นบานเลื่อนสลับซ้ายขวาจะเป็นบานฟิกนะครับผม <coughs> นะครับอันนี้เป็นหน้าต่างบานกระทุ้งนะครับเป็นบานกระทุ้งเปิดข้างนะครับผมเนาะจะเป็น2บานนะครับเดินเข้ามานะครับเข้ามาใน ห้องโถงนะครับขนาดของห้องโถงนะครับจะอยู่ที่3.50 เมตรคูณ5.50 เมตรนะครับ ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับอยู่ที่3.50 เมตรแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับอยู่ที่5.50 เมตรนะครับในห้องโถงก็จะมี หน้าต่างนะครับผมเนาะจะเป็นบานแบ่งสีนะครับซ้ายขวาจะเป็นบานฟิกนะครับแล้วก็จะเป็นบานเลื่อนสลับตรงกลางนะครับออกมานะครับตรงนี้เนาะสองบานตรงนี้นะครับก็วางทีวีนะครับแล้วก็ประตูทางลงหลังบ้านนะครับผมเนาะประตูทางลงหลังบ้านนะครับจะอยู่ด้านข้างออกทางห้องโถงนะครับเพื่อรองรับการต่อเติมด้านข้างนะครับไม่ว่าจะเป็นจอดรถหรือจะเป็นห้องครัวนะครับตรงนี้เนาะตรงนี้นะครับผมเนาะนี่เป็นประตูทางลงหลังบ้านนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งต่อจอดรถหรือห้องครัวหรือต่อด้านข้างนะครับตรงนี้นะครับเฉลียงมาตรงนี้ ผมเผื่อไว้แล้วนะครับสามารถต่อได้นะครับผมเนาะ ไปดูต่อไปนะครับห้องนอนนะครับมี2ห้องเนาะประตูทางเข้าห้องนอนที่1แล้วก็ประตูทางเข้าห้องนอนที่2นะครับอยู่ตรงนี้เนาะ ผมพาไปดูเข้าห้องนอนที่1ก่อนนะครับเนาะห้องนอนที่1จะมีขนาดอยู่ที่3.50 เมตรคูณ3.50 เมตรนะครับผมเนาะผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้อยู่ที่3.50 เมตรแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับอยู่ที่3.50 เมตรเช่นเดียวกันนะครับมีหน้าต่าง3บาน2ด้านนะครับบานที่1บานที่2บานที่3นะครับ ด้านที่1ด้านที่2นะครับผมเนาะขนาดของห้องนอนที่1ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับมีขนาดอยู่ที่3.50 เมตรคูณ3.50 เมตร นะครับผมเนาะ ไปดูห้องนอนที่2นะครับประตูเข้าห้องนอน2อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้นะครับผมเนาะ เดินเข้ามานะครับเนาะจะเจอกับขนาดห้อง3.50 เมตรคูณ3.50 เมตรนะครับผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้3.50 เมตรแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับ3.50 เมตรเช่นเดียวกันนะครับผมเนาะ ออกมานะครับไปดูที่ห้องน้ำนะครับห้องน้ำจะแยกโซนเปียกและโซนแห้งนะครับจะมีขนาดอยู่ที่2.45 เมตรคูณ2เมตรนะครับผมเนาะผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับอยู่ที่2.45 เมตรนะครับแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับอยู่ที่2เมตรนะครับผมเนาะ นี่คือขนาดห้องน้ำนะครับผมอุปกรณ์ต่างๆก็ครบเซตนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่างล้างหน้านะครับกระจกนะครับ ชักโครกฝักบัวท่อน้ำทิ้งราวแขวนผ้า หน้าต่าง บานกระทุ้งระบายอากาศมีให้นะครับผมเนาะ ออกมานะครับไปดูห้องครัวเนาะประตูห้องครัวจะเป็นประตูบานสไลด์นะครับเป็นกระจกอลูมิเนียมบานสไลด์นะครับผมเนาะ เข้ามาก็จะเจอกับซิงค์ครัวรูปตัว L นะครับตรงนี้สามารถวาง ตู้เย็นได้นะครับผมเนาะหรือเตาแก๊สนะครับก็วางตรงนี้นะครับหรือจะวาง สิ่งของอื่นตู้กับข้าวอะไรต่างๆเนาะสามารถวางจัดแจงได้นะครับผมเนาะซิงค์ครัวรูปตัว L เป็นซิงค์ครัวใหญ่นะครับผมเนาะตรงนี้เนาะ ขนาดของห้องครัวจะอยู่ที่3.50 เมตรคูณ3.50 เมตรนะครับผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้3.50 เมตรแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับ3.50 เมตรเช่นเดียวกันนะครับผม นี่คือแปลนบ้านของแบบบ้านเจริญชัย นะครับผมเนาะแบบบ้านเจริญชัยย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ แบบบ้านเจริญชัยเป็นเสาสำเร็จแล้วก็เสาหล่อกับที่นะครับพี่ FC สามารถแจ้งผมได้เลยนะครับผมเนาะเดี๋ยวผมเปิดหลังคา ให้พี่ FC นั้นได้ดูเป็นโครงสร้างโครงหลังคานะครับ ที่เป็นโครงสร้างเหล็กทั้งหมดนะครับผมเนาะ นะครับ เดี๋ยวผมปิดเปิดลงให้พี่ FC นั้นได้ดูไป ทีละจุดทีละจุดไปพร้อมๆกันนะครับ ว่ามีอะไรเป็นอะไรบ้างนะครับผมเนาะผมจะปิดแล้วก็เปิดขึ้นมาให้พี่ๆนั้นได้ดูไปทีละตัวทีละตัวก็แล้วกันเนาะนะครับผมนะอันนี้เป็นอาสีนะครับเหล็กอาสีจะวางอยู่บนแผ่นเพจแผ่นเพจจะวางอยู่บนหัวเสานะครับผมนี่คือเหล็กอาสีจากนั้นก็มาติดตั้งดั้งนะครับ นี่คือดั้งนะครับเนาะจากดั้งก็จะมาอกไก่ นะครับ นี่คืออกไก่นะครับผมเนาะ จากนั้นก็จะมา ติดตั้งจันทันนะครับผมเนาะพอติดตั้งจันทันก็จะมาติดตั้งแปรหลังคานะครับ พอติดตั้งแปรหลังคานะครับเนาะก็จะมาติดตั้งเชิงชายนะครับผมตรงนี้นะครับ พอติดตั้งเชิงชายก็จะมาติดตั้งแผ่นเมทัลชีตติดตั้งแผ่นเมทัลชีตก็จะมาติดตั้งขอบข้างนะครับ แล้วก็ติดตั้งไม้ฝาเชื้อรานะครับผมนี่เป็นส่วนประกอบต่างๆของโครงสร้างโครงหลังคาของแบบบ้านเจริญชัยนะครับ แบบบ้านเจริญชัยจะเป็นหลังคาโมเดิร์น3 step เนาะ step ที่1 step ที่2 step ที่3ตรงระเบียงนะครับผมเนาะ ก็ขอบคุณพี่ๆ FC ทุกคนนะครับผมเนาะพี่ๆทุกคนเลยนะครับ ที่ติดตามรับชมผมในแบบบ้านในทุกๆคลิปนะครับเนาะแบบบ้านหลังนี้มีชื่อว่าแบบบ้านเจริญชัยนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับ ก็โทรติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมเนาะ สำหรับเบอร์ติดต่อสอบถามก็ 098-480-4500 นะครับเนาะผมเป็นคนรับสายเองนะครับผมต้องขอบคุณจริงๆสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม สวัสดีครับ